Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตใหม่ นักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี Team of the Year 2022 มันพร้อมกันได้แล้วกับ FIFA Online 4 โหลดไปจัดเต็มกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ โปรโมชั่นเสื้อคู่ของ Ins ซื้อคู่ 2 ตัวในราคาพิเศษ 222 บาท เดินควงกันด้วยเสื้อนุ่มทรงสวยจาก Ins สีเดียวกัน สนใจติดต่อได้ที่เพจ Ins Apparel หรือว่าที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนรับชมคลิปแอบสะกิดว่า ใครสนใจไปดูแมนยูที่อังกฤษด้วยกันกับดูบอลกับแนทสะดวกสบายสนุกตลอดทริป Inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลย ลิงก์เพจอยู่ด้านล่างนะครับ อะไรใดๆ ก็ไม่เท่ากับเสื้อซ้อมใหม่ของกองทัพปีศาจแดงที่มีสปอนเซอร์ใหม่อย่าง Tezos ที่สวยงามมากๆเลยครับ เท่าที่เห็นเนี่ยทั้งเสื้อแขนสั้นและก็เสื้อแขนยาวคือน่าโดนสุดๆเลย ว่ากันว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าบริษัทบล็อกเชนบริษัทนี้จะสนับสนุนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเนื่องด้วยเม็ดเงินถึง 200 ล้านปอนด์ทีเดียวนะฮะ โดยเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ก้าวตามทันโลกครับ Tezos ก็เลยตั้งเป้าว่า พวกเขาจะใช้ยูไนเต็ดเป็นศูนย์กลางในการสื่อสารกับแฟนๆมากขึ้น เอาล่ะ ผลงานของ CEO คนใหม่อย่างริชาร์ดอาร์โนเขาแหละกับการหาลูกค้าหาเงินแบบนี้ แต่ว่ายังไงซัมเมอร์เนี้ยหาโค้ชกับนักเตะมาให้ทีมด้วยนะป่าริชาร์ดนะ เป็นกำลังใจให้กับตาฮิตชองดาวรุ่งผมฟูที่ได้กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งนะครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มกับเบอร์มิงแฮมซิตี้อยู่ดีๆ จู่ๆก็บาดเจ็บที่เส้นเอ็นบริเวณต้นขาต้องกลับมารักษาตัวกับสโมสร ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วครับ แต่ว่าล่าสุดน้องชองก็หายดีแล้วนะครับ และเบอร์มิงแฮมซิตี้ก็ดึงตัวเขากลับไปใช้งานอีกครั้งจนจบฤดูกาลนี้ครับ พูดถึงช่วงเวลาตอนยืมตัวของชองก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตอนที่ออกจากยูไนเต็ดไปเนี่ยถึงจะไม่ได้หวือหวามากอะไร แต่ว่าตอนไปอยู่กับแวร์เดอร์เบรเมนเองก็ทำประตูได้อยู่ตลอดเวลานะครับให้แฟนบอลหายคิดถึง ส่วนตอนไปคลับบรูชเนี่ยก็ช่วยทีมคว้าแชมป์จูบิแลโปรลีกลีกสูงสุดของเบลเยียมแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ปัญหาของชองคือตอนนี้อายุ 22 ปีแล้วกำลังจะพ้นโซนของดาวรุ่งแล้วนะครับ ฉะนั้นมีอะไรที่งัดออกมาได้ก็ต้องงัดออกมาให้หมดนะฮะ ถ้าไม่ได้แจ้งเกิดกับยูไนเต็ดก็เผื่อมีทีมอื่นสนใจคว้าตัวไปถาวร อาชีพค้าแข้งของเขาเนี่ยก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้ครับ แต่ถ้าพูดถึงดาวรุ่งก็คงไม่มีอะไรฮือฮาเท่ากับอเลฮันโดร กานาโชปีกหน้าทะเล้นวัย 17 ปีกับการกระชากลากเดี่ยวจากเขตโทษตัวเอง ไปยิงประตูทีมเยาวชนเอเวอร์ตัน จนเกิดกระแสแฟนบอลแชร์กันไปทั่วโลก ที่คนพูดถึงไม่ใช่ลีลาการเลี้ยงบอลที่ว่ากันว่าละม้ายคล้ายคลึงกับตำนานลูกยิงของไรอันกิกส์ที่ซาโวใส่อาร์เซนอลเมื่อปี 99 นะครับ แต่น้องก็ยังอุตส่าห์เตรียมท่าดีใจมาจากบ้านด้วยท่าสู้ของคริสเตียโนโรนัลโดแต่แฟนๆก็ยังแซวกันว่าลีลาลากเลื้อยมันคล้ายกับแกเรตเบลปีกของเรอัลมาดริดมากกว่ากานาโชนะครับว่ากันว่านี่คืออัญมณีของแอตเลติโกมาดริดคือเด็กปั้นเยาวชนดาวเด่นของทีมตราหมีที่ยูไนเต็ดเนี่ยได้ตัวมาตั้งแต่เมื่อปี 2020 ฮะฉะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าถ้าปลุกปั้นดีๆเราอาจจะไม่ต้องไปหาตัวรุกหน้าใหม่ที่ไหนไกล และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่การ์นาโชถูกพูดถึงทีมเยาวชนนะฮะเขาทำแฮตทริกมาแล้วนะครับใส่ทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับแล้วก็จักรยานอากาศสุดสวยในเกมเจอกับสคันทอปในอีก3เดือนถัดมาอีกโชว์ของต่อไปนะการ์นาโชนะทีมโค้ชชุดใหญ่ทุกคนกำลังจับตาดูฟอร์มของนายอยู่แต่เราเชื่อว่าตอนนี้นายได้แฟนคลับเพิ่มแน่นอนแล้วแหละ เสียดายแทนนะรอยคีนกับโอกาสการได้กลับไปคุมทีมซันเดอร์แลนด์เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปีนะครับหลังจากการเจรจาเพื่อคุมทีมแมวดำล่มไปตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาพูดกันตรงๆนะครับแฟนบอลยูไนเต็ดในตอนนี้คิดถึงคีนมากเราอยากได้กัปตันทีมที่มีความเป็นผู้นำเด็ดขาดสู้เพื่อลูกทีมได้อย่างรอยคีนซึ่งเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้แม้สักนิดหนึ่งจากแฮร์รี่แม็กควายนะครับรายงานจากการ์เดียนบอกว่าแฟนบอลซันเดอร์แลนด์รู้สึกเสียดายมากที่ดีลกับคีนไม่เกิดขึ้นแต่สำหรับคีนเองกับการคุมทีมก็ค่อนข้างจะห่างหายกันไปนานแหละฮะเพราะครั้งสุดท้ายที่น้าคุมทีมเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2011 นู่นเลยแต่ก็เชื่อว่าคีนเองยังคงสนุกกับการเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ในทีวีอยู่และถ้ามีข้อเสนองานผู้จัดการทีมที่ถูกใจเดี๋ยวน้าก็คงได้กลับไปจับงานกุนซือสักวันเองนั่นแหละครับกับกระแสการคุมทีมของเมโซโปเชติโนที่ถูกพูดถึงมากขึ้นถึงจะไม่ถูกใจแฟนบอลยูไนเต็ดบางส่วนหรือว่าหลายส่วนก็ตามนะครับแต่ว่าการมาของพอชถ้าเกิดขึ้นก็อาจจะมาพร้อมกับกระแสข่าวของแฮร์รี่เคนด้วย ESPN สื่อ Tier 3ระบุนะครับว่าเคนคือเป้าหมายในฝันของเอ็ดวูดเวิร์ดอดีต CEO ของยูไนเต็ดและยังคงเป็นตัวเลือกในตำแหน่งศูนย์หน้าในกรณีที่คริสเตียโนโรนัลโดและเอดินสันคาวานี่ไม่ได้อยู่กับทีมต่อครับและด้วยวัย 28 ปีนะครับนี่คือช่วงเวลาที่เข้าสู่ช่วง peak ที่สุดในอาชีพค้าแข้งปัญหาคือยูไนเต็ดอาจจะต้องทุ่มเงินก้อนใหญ่ที่สุดในซัมเมอร์นี้ไปกับมิดฟิลด์ตัวรับที่ทีมกำลังตามหาอยู่และคำถามที่แฟนบอลเป็นห่วงที่สุดก็คือว่าซีซั่นนี้ทีมจะทำอันดับติด top four ได้หรือเปล่าซึ่งสำคัญมากนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสื่อชั้นนำของโลกก็เชื่อกันว่าถ้าพอชมาคุมจริงๆกระแสการดึงเคนมาถล่มประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็น่าจะประทุตามมาทันทีอย่างไม่ต้องสงสัยแน่นอนครับยูไนเต็ดจะลงดวลกับเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับมีแฟนช่องทักกันมาว่าให้ดูบอลกับแนทเนี่ยพักผ่อนแล้วก็พักคลิปบ้างฉะนั้นผมและทีมงานขอใช้โอกาสนี้นะครับในช่วงเช้าวันเสาร์ก็คือเช้าวันพรุ่งนี้ในการพักผ่อนชาร์จแบตให้เต็มที่และมาเชียร์กันให้สุดเสียงในเกมหัวค่ำกับทีมนักบุญนะครับพูดถึงความพร้อมล่าสุดอเล็กซ์เตเลสกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับและมีโอกาสชิงตำแหน่งแบ็กซ้ายคืนจากลุคชอส่วนผู้เล่นรายอื่นก็น่าจะพร้อมลงสนามตามปกติเหมือนเดิมนะครับทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดส ปอล ป็อกบาเช่นเดียวกับแนวรุกอย่างจาดอนซานโชคริสเตียโนโรนัลโดและก็มาคัสแรชฟอร์ดก็เหลือแต่เพียงเฟร็ดแหละครับที่ต้องดูสภาพร่างกายว่าจะหายกลับมาทันหรือเปล่าหลังจากติดเชื้อโควิดมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วครับอย่างไรก็ตามนะครับกับฟอร์มของแฮร์รี่แม็กควายในตอนนี้ก็เลยเริ่มมีกระแสจากแฟนๆในการเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กครับโดยนอกจากวิกตอร์ ลินเลิฟแล้วยังมีการพูดถึงการให้โอกาสฟิลโจนส์ลงเล่นคู่กับราฟาเอลวารานโดยซื้อใจความมี passion ความต้องการพิสูจน์ตัวเองของบิ๊กฟิลครับ Manchester Evening News บอกว่าไม่ว่าโจนจะเล่นดีหรือว่าเล่นแย่ก็ตามแต่คุณเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าเขาจะทุ่มเทเต็มร้อยกับสีเสื้อของ Manchester United ซึ่ง passion ความทุ่มเทเพื่อตราสโมสรคือสิ่งที่แฟนๆอยากได้จากนักเตะของเรามากที่สุดในเวลานี้ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ กับการให้โอกาสบิ๊กฟิลลงเล่นในเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และอย่าลืมร่วมเชียร์ทีมในวันเสาร์นี้ไปด้วยกันนะครับ ช่วงนี้อะไรๆอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดนะครับ แต่ว่าผมและทีมงานดูบอลกับแนทก็จะไม่ทิ้งทุกท่านไปไหนนะฮะ เราจะจับมือเชียร์ไปด้วยกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ดีเองทุกคน เราต้องมีความเชื่อและความศรัทธาในแบบนั้นนะครับ ผมฝาก Tier 1 Club Open Chat นะครับ สังคมที่อบอุ่นและน่ารักของแฟนปีศาจแดง ลิงก์อยู่ด้านล่าง กดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา